มีตลอสี่หรือไม่ จรวสี่สถานีคอเกียหรือไม่ จากบนรถตัด
เฮ้ย
เจอพอดีครับ
ไงอย่างนี้ไม่ได้อันตราย เราขับรถอย่างเงี้ยเราไป อืม บ้านอยู่ไหน เรียกตำรวจจราจรมาดิ เอาอย่างเงี้ยเราเอาของเราให้ดีให้ดีหน่อยอย่าไปยุ่งคนอื่นเขามากนะ อันนี้ก็ขี่ค่อนข้างเร็วนะ
ครับ
แล้วก็ เกือบเกือบจะผิดปกติวิสัยแต่ยังไม่ผิดปกติวิสัยมาก
ครับ
คือก้มแล้วขี่ค่อนข้างเร็ว
ครับ
ดูแล้วอ่าประมาทหน่อย
ครับ
เกรงว่าจะเกิดอันตราย
ครับ
เอาไปว่ากล่าวตักเตือนนะ
ครับ
ทำบันทึกว่ากล่าวตักเตือนให้เรียบร้อย
ครับผม
แล้วคราวหน้าถ้าเขาทำอีกก็ส่งหนังสือไปแจ้งที่โรงเรียนแจ้งคุณครู
ครับ ครับ
อ่า เตือนเขาเพราะดูเขาก็ใส่หมวกอะไรเรียบร้อยดีอ่ะ
ครับ ได้ครับ
แต่ยังไม่ถึงขั้นเหยียดขาไปนะถ้าเหยียดขาเมื่อกี้ผมจะแจ้งข้อหาอีกข้อหาหนึ่งเขาเรียกขับผิดปกติวิสัยนี่เราแค่ก้มลงไปแล้วใช้ความเร็วมากไปหน่อย นะเกรงว่าจะเกิดอุบัติเหตุเข้าใจเปล่าอย่าทำอีกนะอ่าตำรวจไปจัดการต่อนะ
ครับ
อ่าไปว่ากล่าวตักเตือนนะไม่ต้องปรับนะ
ครับ ได้
อ่า แล้วก็จำนะ